รางวัลที่2 1,000 บาท รางวัลที่3 500 บาทค่ะ ทางนี้ค่ะ
ต้องถ้าไม่ไหวคือไม่ต้องฝืนนะทุกคนถ้าไม่ไหวต้องยอมนะ อย่าเอาชนะนะถ้าไม่ไหวคือร่างกายไม่ไหวต้องหยุดนะครับแล้วก็กินไม่ต้องรีบมากนี่เป้าหมายกะจะเอาแชมป์กินกล้วยอีกนะเนี่ย พร้อมไหมติดเบอร์เรียบร้อยยัง เรียบร้อยนับ2นับ3เอา
โอเคนะครับเชียร์เลยครับเชียร์เลยมีกองเชียร์เยอะโอเคเอาเชียร์นะครับผม ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ บอกไว้ เน้นความปลอดภัย ผืนนะครับ เอาแบบยุติธรรมที่สุดนะครับช่างเลยนะครับเนี่ย ช่างเปลือกด้วยเดี๋ยวถ้าเหลือช่างเปลือกด้วย เบอร์12เร็วมากนะครับเนี่ยมาจากไหนมารู้แค่ครับเนี่ย วัยรุ่นอยู่อ่ะ เอาเบอร์15โอ้โห สุดยอด
หมดแล้วหมดแล้ว
ใช้ได้ใช้ได้เนี่ย ถ้าไม่ไหวก็ยืนยิ้มอยู่ก็ได้ให้ครบเวลานะครับเดี๋ยวค่อยชั่งน้ำหนักด้วยแต่ถ้าใครกินหมดเนี่ยทุกคนเลยครับเนี่ยเป็นห่วงมากๆแกสั่งกำชับมากเลย
ห้ามอ้วกใส่กล้องนะ
มาเรื่อยๆ
1 นาที1ยุตินะครับเพราะนั้น ขอให้อยู่ข้างหลังครับทุกคน นะครับอยู่ด้านหลังตอนนี้ โล2ก็เลยครับ
ผู้ยืนอย่าเพิ่งนั่ง
ฮะ กินไม่ถึงโล เบอร์5เท่าไหร่ครับ กว่าเสียวนะคือโลอ่ะ ไอ้ช้างด้วยเนี่ย โอ้ อยู่ด้านไหนท่านอาจารย์ บ้านร้านตัดผมทำอะไรอยู่ครับ เหลือ 1.5 ขีดไม่ใช่1 ขีดครึ่ง 1 ขีดครึ่ง จุด5 4 ขีดครึ่ง อันดับ2อันดับ3มาร่วมกัน ทำให้การแข่งขันในวันนี้มีผู้แข่งขันถึง
ให้กินต่อไหวไหมเนี่ย ให้กินต่อไหวไหมเนี่ย